สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ ก็ติดตามคลิปพูดคุยข่าวครับ หาข่าวมาคุยกับผมแชมเปี้ยนนะครับ คลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปว่าถึงความพร้อมของทีมชาติไทยก่อนที่จะเล่นในศึกชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ สี่สิบเก้า ในปีนี้นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้กลุ่มพลนักเตะทีมชาติไทยเดินทางถึงจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ฝึกซ้อมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อจะลงเล่นเกมนัดแรกกับเลบานอนนั่นเองนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามคลิปตรงนี้นะฮะก็สามารถที่จะเข้า ร่วมกลุ่ม Sport Club นะครับผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม นะครับก็สามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็รับข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับคลิปวิเคราะห์จารย์ฟุตบอลรวมถึงคลิปหาข่าวมาคุยกันแบบนี้ครับกับบรรดากูรูชื่อดังมากมายเลยทีเดียวครับ สำหรับเรื่องราวที่จะหยิบยกมาคุยกันในวันนี้นะครับ ฟีฟ่าเดย์เดินหน้าเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้นะครับทีมชาติไทยของเราครับมีโปรแกรมลงแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเรามาไล่เรียง ความพร้อมล่าสุดของทีมชาติไทยหลังจากที่เดินทางถึงทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะครับทีมชาติไทยเนี่ยซ้อมที่สนามฟุตบอลโรงเรียนปรินซ์ ปรินซ์รอยัลวิทยาลัยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เห็นสภาพสนามละยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับก็เป็นอดีตโรงเรียนที่เคยผลิตนักเตะระดับทีมชาติไทยทั้งพันพงษ์วงศาทั้ง ทางด้านของเจ้าเหมี่ยวณัฐพงษ์สมณะล่าจะมีอีกผมขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เป็นอดีตโรงเรียนเก่าของพี่บับเบิ้ลยิ่งรักรักสุวรรณนะครับกูรูฟุตบอลไทยชื่อดังอีกหนึ่งท่านเหมือนกันนะครับก็ คือเราเราไล่เรียงก่อนตอนแรกซ้อมกันอยู่ที่ วาย เอช เอ หรือว่าสนามซ้อมคลองสี่ของ บี จี ปทุมนะครับแล้วก็ มีทางด้านของมาโน่โพกิ้งซ้อมอิชิอิมาซาทาดะอิชิอิเข้ามาดูละเข้ามาเข้ามาดู ภาพรวมทั้งหมดแต่ว่าก็ไม่ได้ลงมา action ในเรื่องของการฝึกซ้อมอย่างไรนะครับประเด็นตรงนี้มาโน่โพกิ้งก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแม้ว่าจะมีกระแสข่าวว่าจบ Kings Cup เมื่อไหร่นะครับหรือแพ้ใน Kings Cup เมื่อไหร่นะครับมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะถูกเด้งออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับแต่ว่า มาโน่ก็พูดถึงอิชิอิสั้นๆว่าโอเคละก็อิชิก็ทำงานในส่วนที่เขาต้องต้องเตรียมนะครับมีข้อมูลมีอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีมีการพูดคุยกันก็เป็นการแบ่งแยกหน้าที่การทำงานกันอย่างชัดเจนนะครับขณะที่มาโน่โพกิ้งเองก็ตอนนี้ได้นักเตะกลับมาแล้วครับทั้งนิโคลัส ก็มาแล้วนะครับแบ็คขวาจาก เรียกว่ามาจากยุโรปใช่ไหมมีสุภโชคสารชาติก็เดินทางมาถึงและไปเชียงใหม่กับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีมค่อนข้างที่จะพร้อมเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องดราม่าผมทิ้งไว้ก่อนเรื่องอนาคตของมาโน่ปล่อยไปก่อนนะครับประเด็นตอนนี้ก็คือร่วมกันดูความพร้อมแล้วก็เชียร์ทีมชาติไทยที่ลงเตะนัดแรกเจอกับเลบานอนในวันที่เจ็ดกันยายนนะครับเออมาโน่บอกว่างานที่เขาต้องทำนอกเหนือจากทีมแล้วเนี่ยนะครับจากการฝึกซ้อมการขึ้นเกมอะไรต่างๆความลงตัวของตัวผู้เล่นการขาดเจชนาทิพย์มาโน่ก็บอกว่าเอาละมันก็เป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เห็นว่าถ้าสถานการณ์จริงๆในช่วงการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกหรือเอเชียนคัพแล้วเนี่ยถ้าจำเป็นที่ต้องขาดเจชนาทิพย์ทิศทางของทีมมันจะเป็นไปทางไหนเพราะฉะนั้น Kings Cup ครั้งนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เขาจะได้ทดสอบแล้วก็ทดลองทีมในช่วงที่ บางนัดบางเกมที่จะไม่มีเจชนาทิพย์นะครับขณะที่อีกงานนึงก็คือการดูนะครับศึกษาเกมของเลบานอนคู่แข่งในนัดแรกนะครับเพราะว่าเลบานอนแน่นอนครับว่าเขาเตรียมตัวสำหรับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกเช่นเดียวกันแล้วก็ ด้วยวิธีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างดุดันแล้วก็อันดับโลกก็ดีกว่าเพราะฉะนั้นเราบอกไม่ได้เลยว่าทีมชาติไทย ดีกว่าทางด้านของเลบานอนแต่แน่นอนครับงานของเขาก็คือพาทีมชาติไทยเอาชนะเลบานอนแล้วก็เข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่สิบกันยายนให้ได้นะครับนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นแรกละสำหรับ มาโน่ โพกิ้งนะครับเกมกับเลบานอนหลังพิงฝาครับนอกเหนือจากทีมชาติไทยแล้วน่าจะเป็นแนวเรื่องของอนาคตในการทำงานของเขาด้วยเพราะฉะนั้นต้องชนะเลบานอนสถานเดียวนะครับ ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเนี่ย ก็จะเตะกันที่สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่นะครับผมย้ำโปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ็ดกันยายนจะแข่งเหมือนรอบรองชนะเลิศสองคู่ ห้าโมงครึ่งอิรักเจอกับอินเดียแล้วก็สองทุ่มครึ่งไทยพบกับเลบานอนใครชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับในวันที่สิบกันยายนนะครับสองทุ่มครึ่งส่วนผู้แพ้จะชิงอันดับที่สาม ห้าโมงเย็นนะครับทั้งหมดทุกการแข่งขันนะครับจะมีการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ เอ ไอ เอส Play ยังไงก็ติดตามเชียร์ทีมชาติไทยใน FIFA Day ชิงถ้วยพระราชทาน Kings ครับครั้งนี้แล้วก็ดูผลงานของมาโน่ โพกิ้งกันต่อไปครับคลิปคุยข่าววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ